สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับตัวนี้นะครับ Samsung Galaxy M14 ราคาอยู่ที่ 5,990 บาทเท่านั้นเองนะครับ ผมมาดูกันว่าตัวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มจากงานดีไซน์ก่อนนะครับ ตัวนี้เขาใช้ขอบเครื่องกับฝาหลังที่เป็นพลาสติกนะเขาออกแบบมาให้แบบมีความเรียบเนียนเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะ งานดีไซน์ก็เป็นสไตล์ Galaxy 2023 นะครับ ปุ่มต่างๆของเครื่องอยู่ทางขวามือทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตรงปุ่ม power ครับ เป็นเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้วย พอร์ตเชื่อมต่ออยู่ด้านล่างทั้งหมดนะครับ ก็จะมีพอร์ตตัว USB Type C เอาไว้ชาร์จไฟนะครับ แล้วก็ตัวพอร์ตหูฟังครับผมลำโพงตัวเดียวครับถาดใส่ซิมอยู่อีกข้างหนึ่งเดี๋ยวแกะให้ดู ก็จะเป็นแบบ Triple Slot นะครับใส่ได้ 2 ซิมแล้วก็ micro SD card แยกกันเลยสำหรับหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอ IPS LCD ที่มีตัว refresh rate อยู่ 90 Hz นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถปรับได้ระหว่าง 90 กับ 60 จะมีโหมด smart ที่ปรับ refresh rate ให้อัตโนมัติด้วยนะครับ ตามคอนเทนต์ที่แสดงผลอยู่ ความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus การแสดงผลสีสันอะไรนี้ผมว่าทำได้ดีเลยนะครับ จะมีจุดสังเกตนิดนึงคือเวลาเราเอียงหน้าจอแบบนี้นะครับ แสงมันจะ drop ลงนิดนึงนะครับแค่เอียงนิดเดียวก็คือจะ drop เลย แต่ว่าพอ drop ปุ๊บมันจะค้างอยู่อย่างนั้นตลอดนะครับ ก็เข้าใจว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับกลไกการแสดงผลอะไรสักอย่างหนึ่ง ส่วนหน้าจอตัวนี้เป็นกระจก Gorilla Glass 5 ด้วย แต่ว่าไม่ได้ติดฟิล์มมาให้จากโรงงานนะครับสำหรับลำโพงเป็นลำโพงตัวเดียวนะครับ อยู่ทางด้านล่างของตัวเครื่องนะ แต่ต้องบอกเลยว่าเป็นลำโพงที่เสียงทำมาได้ดีเลยนะครับ เสียงไม่มีบาดหูเลย กล้องหลังตัวนี้มีทั้งหมด 3 ตัวนะครับ กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล f 1.8 ตัวที่ 2 เป็นกล้อง 2 ล้านพิกเซล f 2.4 เอาไว้ถ่าย macro และตัวสุดท้ายเป็นกล้อง 2 ล้านพิกเซล f 2.4 เช่นเดียวกันเป็นตัวกล้องสำหรับวัดความลึกทำภาพหน้าชัดหลังเบลอ ตัวกล้องหลักออกแบบมาให้ซูมได้ 2 เท่าไม่เสียความละเอียด ตัวนี้จะไม่มีตัวกล้องมุมกว้าง แล้วก็จะมีตัวโหมด Portrait มาให้นะครับ ก็คือทำภาพหน้าชัดหลังเบลอสามารถปรับได้ 7 ระดับ มีโหมดกลางคืนมาให้ด้วยสำหรับถ่ายในที่แสงน้อยสำหรับวิดีโอนะครับ ตัวนี้สามารถถ่ายได้ที่สูงสุด Full HD 30 fps ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังครับสำหรับกล้องหน้าตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล f 2.0 แล้วเขาก็สามารถปรับระยะซูมได้ 2 ระดับเหมือนกันสำหรับคุณภาพภาพถ่ายก็ถือว่าทำได้ดีนะครับในที่แสงปกติ สีจะถูกจูนมาให้มีความสดใสกว่าปกตินะครับ โดยเฉพาะสีเขียวนี้จะโดดเด่นเป็นพิเศษเลย ด้านประสิทธิภาพของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวชิป Exynos 1330 โครงสร้างจะเป็น Cortex A782 Core คู่กับ Cortex A55 อีก 6 Core นะครับผมประสิทธิภาพก็เรียกว่าถ้าเทียบแล้วก็จะมีความใกล้เคียงกับเจ้าตัว Snapdragon 695 5G นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็รองรับ 5G เหมือนกัน test AnTuTu ออกมานะครับ 366,825 คะแนนนะครับ ถือว่าทำใช้ได้นะครับ ตอน test อุณหภูมิมีขึ้นนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้ามาจับเครื่องตอน test เสร็จนะครับเขาจะมีเครื่องข้างบนตรงนี้นะครับที่แบบว่าจะค่อนข้างอุณหภูมิสูงนิดนึงเทียบกับส่วนอื่นๆของเครื่อง ส่วน Memory จะเป็นตัว UFS 2.2 นะครับผม Read 482 Write 264 เซนเซอร์ต่างๆ คือให้มาครบครันนะครับ พอจากการใช้งานแน่นอน แรมให้มา 10 GB พื้นที่เก็บข้อมูลให้มา 64 GB สำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับ ก็ลื่นไหลใช้ได้เลยครับผมเข้าแอปอะไรต่างๆนี่ครับสลับแอปอะไรนี้ใช้ได้เลย ส่วนเรื่องการเล่นเกมตัวนี้ก็จะไม่ได้เล่นเกมมากนะครับ ก็สามารถเล่นเกมแบบกราฟิกต่ำอะไรพวกนี้ได้นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้เป็นจุดเด่นเลยให้มาถึง 6,000 มิลลิแอมแล้วก็รองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ 15 วัตต์นะครับ สรุปนะครับกับเจ้าตัว Galaxy M14 5G มีอะไรโดดเด่นบ้างนะครับ อย่างแรกคือแบตเตอรี่นะครับให้มา 6,000 มิลลิแอมชาร์จเร็วถึง 15 วัตต์นะครับ มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างเครื่อง หน้าจอถือว่าคุณภาพดีเลย Full HD ด้วยนะครับ แล้วก็การใช้งานค่อนข้างลื่นไหล เพราะว่าให้เมมมาเป็นตัว UFS 2.2 ครับ ราคาอยู่ที่ 5,990 บาท ใครสนใจไปกดสั่งซื้อก็ได้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ที่คำอธิบายคลิปไปกดกันได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการของเราจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ตามครับ กดให้เรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆให้รับชมกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ